คือพ่อหลองถ่าโดนแท้
ผมเลิกซ่า
คือเลิกซ่า มื้อนี้เป็นเวรบ่
บ่
เป็นหยัง
โอ้ย เลิกซ่า
เหลือบาท
20 บาท
บ่เสีย เร็วๆ เร็วๆ แล่น 5 นาที โอเค ใส่เสีย
3 ชั่วโมง
ไป ไป ไปเร็ว ไปเร็ว ผมเรียกหนูว่าอาบร้าน
เดี๋ยวค่อยไฟเตอร์ด้วยนะ อย่ารีบกลับ
ยืดสาย ยืดเส้น ยืดสาย งาขาออกกว้าง ไปเลย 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 เร็ว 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 นี่รายการวันที่ 4 นะครับ เดือนหน้านะครับ เร็ว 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 เจ้าพันตรีนะครับ ช.โชคเจริญ 98 ฟาร์มนะครับ มีรายการวันที่ 4 เดือนหน้านะครับ นี่ รายการนัดใหญ่เลยนะครับ เป็นคู่พิเศษ ได้ค่าตัว 10,000 บาทนะครับนี่ โอ้ แล่นบักเร็วได้บาทนี่ ป๊าด สปีดแล้ววันนี้ ถึงค่ายมวยแล้วครับ โอ้โห วิ่งตึง ครับ สวัสดีครับ วิ่งตึง 10 กว่ากิโลครับ โอ้โห ปวบ ปวบ มายืนอยู่พี่ลูก อย่าไปยืนฟังพุ่น หวัดดีไป หวัดดีปูไป หวัดดีน้ำ หวัดดีน้ำ หวัดดีดี ไป มาพี่ อย่าไปยืนฟังพุ่น เวลาไม่ เฮาอย่าไปอยู่ซุ่มทางพุ่น มาซุ่มทางพี่ โอ้ย จ๋าหวัดดี ลูกลมดี ยืนดีลูก ต่อยตรงๆ ต่อยหนึ่งสอง ต่อยประมาณคิ้วอยู่ขวาง ดี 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 เอาไว้ถอนไป ค่าจับเป้าพันตรีนะครับเนี่ย พ่อ ไอ้น้าทงเอาตังค์ไปกินเบียร์ ถอน พอกันที พวกเตะน้ำปูทง ไปเตะน้ำปูทงไปลูกไป เออ พ่อเลยเจ้า พ่อกันที หลังจากที่หายป่วยนะครับ หาทงไปเรื่อยๆ ก็ได้ เริ่มป่วยเพิ่งหาย โอ้ ปวดอ่ะ เฮ้ย
สองที สองที
ยืนดีๆ ยืนดีๆ
แทงเข่า แทงเข่าสองที ตึ้ง สองที ตึ้ง เร็ว สองที ตึ้ง ตึ้ง ออกมาเตะ
ออกเสียงน้ำ ยืนดีๆ ยืนดีๆ บังก็บังเออไป ออกเสียงน้ำ เอาดี เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก เบิดแฮงแล้ว แม่นเบิดแฮงแล้ว มันไข้ของแต่เช้านะ เออ เดี๋ยว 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 มองเวลาแล้ว มองเวลาแล้ว อย่ามา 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 ไอแล้ว ไอแล้ว เฮ้ย มองแต่เวลา มองเวลาอีกแล้ว เฮ้ย มองแต่เวลา
ตี ตี ตี
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ตี ตี
เบา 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 เฮ้ย ลุกเร็ว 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 ลุกเร็ว
ตึง ตึง ตรงนี้ ตึง
โอ้ย โอ้ย บัง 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 ยกบังหรือบ่รอบอกกันนะ
โอ้ย หมดแล้วครับ
หมดแล้ว เร็ว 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 ยกเดียวพอเลยลูก ยกเดียวพอเลย เอาเลย 2 นาที เร็ว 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 เร็ว
โอ้ย แทงเข่า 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 เออ หมด ตึง ตึง เออ แทงเข่า แทงเข่า ตึง เอ้ย มาต่อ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  เอ้ย เอ้ย แทงคอ เอ้ย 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 ต่อย
โอ้ย เหลียวแต่เวลาเนาะ โอ้ย เปิด เร็ว โอ้
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
ขอบคุณครับ เร็ว ขอบคุณครับก่อน พอเลย พอ เออ ยกเดียวพอ ครับ
นักมวยกูเตะไปมองเวลาไปหมดยังวะ
เดี๋ยวน้าธงไปเป็นพี่เลี้ยงด้วยนะ รายการใหญ่เนี่ย วันที่ 4 ต่อยคู่พิเศษค่าตัว 10,000 นะเนี่ย
โอ้โห
คู่พิเศษด้วย
แม่งหมดแล้ว
ลุกเร็ว ลุกเร็ว ลงมา ลงมา เตะยกเดียวพอแล้ว พอแล้ว ลงมา
ไม่ได้ลงโทษ เดี๋ยวก็ไม่
บ่ต้องไปเตะ คนใจดำ คนใจดำ เอ้ย ไปกินน้ำ เอาน้ำธรรมดาเด้อ